Ep สองครับผม <laughs> ตอนนี้เรามาเจออยู่ต้นหนึ่งนะครับ มีลักษณะใบบางข้อจะมีลายด่างนะครับ ต้นนี้นะเขาเรียกว่าต้นอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับพี่ๆท่านไหนพอทราบนะครับ พิมพ์มาคุยใต้คอมเมนต์ครับผม ตอนนี้ไก่ย่างของเราสีสันสวยงามมากครับผม ตอนนี้เราก็เดินเลาะลำห้วยเล็กๆนะครับ หาดูกันว่าจะเจอไม้อะไรบ้างนะครับ นี่ก็เป็นสภาพป่าแถวนี้นะครับผมนะ เราจะเลาะตามลำห้วยไปนะครับ สวัสดีครับผมผม Eak Jungle นะครับ วันนี้ก็เป็น Ep สองนะครับที่เรามาเดินป่าตามหาไม้ด่างนะครับ เช่นเดิมครับผมแขกรับเชิญวันนี้นะครับ ทิวจังเกิล <laughs> ครับผมตอนนี้ก็เรามาตามหานะครับ ไม้ป่านะครับ ถ้าเจอไม้ป่าด่างสวยๆนะครับ เราก็จะนำกลับไปปลูกที่บ้านนะครับ เดินเลาะลำธารไปนะครับผมนะ ก็จะหาพวกว่านพวกอะไรต่างๆนะครับผม และแล้วเราก็มาเจอ นะครับหนึ่งกอนะครับ เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะ พอดีเลยนะครับ อ่า ตรงนี้คือต้นอะไรเอ่ยนะ นะ เหมือนเสน่ห์จันเขียวนะฮะแต่ว่าต้นเล็กนะครับใบเล็กนะครับใบเล็กนะฮะพี่ๆท่านไหนนะครับพอรู้จักนะครับช่วยพิมพ์มาคุยใต้คอมเมนต์กันหน่อยนะครับ เรามาหาใบที่มันลักษณะแปลกๆนะครับ ดูดูก่อนนะครับว่าเราจะเจอแบบไหน อ่าตรงนี้จะขอบสีทองนะฮะ มีด่างไหม มีด่างไหมเอ่ย ถ้าด่างแล้วเฮฮาเลย ไม่มีครับผมเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นต่อนะครับ ตอนนี้เรามาเจออยู่ต้นหนึ่งนะครับ มีลักษณะใบบางข้อจะมีลายด่างนะครับ ต้นนี้นะเขาเรียกว่าต้นอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับพี่ๆท่านไหนพอทราบนะครับพิมพ์มาคุยใต้คอมเมนต์ครับผม ตอนนี้ก็ถึงเวลาเที่ยงนะครับเราจะมาทำกับข้าวกินกันนะครับเมนูกับข้าวของเราวันนี้ก็คือไก่ย่างนะครับนะฮะเดินป่าต้องมีไก่ย่างนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มก่อไฟกันนะครับ ครับผมก็เนื่องจากตอนนี้นะครับ สภาพป่าค่อนข้างที่จะชื้นนะครับ เราก็เลยเตรียมนะฮะแก๊สกระป๋องแล้วก็ถ่านฮะมาด้วยจำนวนหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าจะให้ก่อไฟจากไม้ในป่านะครับ คงจะยากนะครับเพราะเพราะว่าฝนก็เพิ่งตกลงมานะครับตอนนี้ก็นะครับ ทิวจังเกิลนะครับ ก็เตรียมไม้สำหรับย่างไก่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูฝีมือนะครับการย่างไก่ของทิวจังเกิลกันนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มย่างไก่แล้วนะครับผม ผัดให้ไฟมันระอุนิดหน่อย อืม ตอนนี้ก็ทิวจังเกิลกำลัง เสียบไก่อยู่นะครับ เสียบเครื่องในไก่ เพื่อที่จะนำไปย่างนะครับผม วันนี้นะครับผมทิวจังเกิลเป็นพ่อครัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องหมักเอยหรือว่าฟันไม้นะครับ มาประกอบเป็นไม้ย่างไก่นะ เรามาดูฝีมือการย่างไก่ของทิวจังเกิลกันนะครับผมว่าฝีมือออกมาจะรสชาติอร่อยแค่ไหนนะครับรอติดตามชมครับ ตอนนี้ไก่ย่างของเราสีสันสวยงามมากครับผม โอ้โห จะไหม้ไหมเนี่ยพ่อครัว <laughs> ทิวจังเกิลนะครับเป็นพ่อครัววันนี้นะ ทั้งไก่ย่างแล้วก็หมูนะ หมูย่างไก่ย่างนะฮะ โอ้ผมก็มาเจอต้นเสน่ห์จันทร์นะครับ ดูว่ามีใบด่างไหมนะครับส่วนใหญ่ก็จะเขียวหมดครับผม เขียวหมดเลยอยากได้ด่างมีด่างสักต้นไหม อ่าเดี๋ยวดูก่อนนะ อืม ใบสวยงามมากครับผม บางที่ก็อาจจะเรียกว่าบอนเขียวนะตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับเผื่อมีด่างสักต้นหนึ่งนะ ถ้าด่างเนี่ยเหมือนถูกลอตเตอรี่เลยแหละนะ เราจะเลาะตามลำธารเล็กๆนี้ไปนะฮะ ดูก่อนนะครับ มีด่างไหมเอ่ย ด่างมีไหมเอ่ย ใบด่างมีไหมเสน่ห์จันทร์บุษราคำมีไหม เสน่ห์จันทร์ประกายดาวมีไหม ฮัลโหลสวัสดีเสน่ห์จันทร์ประกายดาวมีไหม ตอนนี้ก็กับข้าวของเรานะครับ ทำเสร็จแล้วนะครับ ว้าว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 อะไรกันนี่นะโอ้โหกินข้าวด้วยกันนะครับ เราก็มี หมูกับไก่นะครับผมเอาน้ำจิ้มแจ่วพร้อมนะ อืม สดสดร้อนร้อนๆเลยนะครับ อื ตอนนี้เราก็นะครับมานั่งกินข้าวอยู่ที่ ริมลำธารนะครับ ถ้าสังเกตดีๆจะได้ยินเสียงผึ้งด้วยนะครับผมนะมีผึ้งบินมาด้วยครับ โอเคครับผมขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ วันนี้ครับ เดินมาเป็นเวลา สองชั่วโมงกว่านะครับ ยังไม่เจออะไรที่โดนใจนะครับผมนะ ก็จะเป็น พืชทั่วๆไปนะครับว่านทั่วๆไป ยังไม่เจอแบบ ด่างแบบสวยๆโดนใจยังครับนะ ก็ลองหาต่อไปเรื่อยๆครับผม นี่ก็จะเป็น เสน่ห์จันทร์เขียวนะ อ่าเย็นสดชื่นมากครับผม ตอนนี้เราก็เดินเลาะตามลำธารไปนะครับ ก็จะมีลำธารใสๆนะครับ แต่จะมีปลาสะแงะหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจนะฮะ แต่ว่ามีปลาตัวเล็กๆอยู่แน่นอนนะครับผม เหมือนเหมือนกับเป็น ปลาสร้อยปลาหมออะไรต่างๆนะครับ มีอยู่เยอะครับ แต่ปลาใหญ่ไม่แน่ใจ ถ้าเป็นปลากั้งก็น่าจะมีครับผมนะเคยเคยเห็นอยู่นะ ตอนนั้นผมมาตอนกลางคืนนี่เห็น ปลากั้งเยอะอยู่ครับ ครับผมตอนนี้นะครับหลังจากที่เราเดินสำรวจแล้วนะครับ วันนี้นี่ ค่อนข้างผิดหวังครับสำหรับภูเขาลูกนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ เดินไปดูภูเขาอีกลูกหนึ่งนะครับ ผมนะที่เราเจอ ต้นไม้ด่างที่สวยๆครั้งก่อนนะครับ เดี๋ยวเราน่าจะต้องได้ ย้ายสถานที่กันนะครับผมนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่เขาอีกลูกหนึ่งนะครับผมนะฮะ ดูว่า เขาลูกนี้เราจะเจออะไรบ้างนะครับนะ ลูกนี้ก็จะเตี้ยกว่าลูกข้างบนนะครับ ปกติแล้วชาวบ้านแถวนี้ก็จะมาหาเห็ดกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลาะตามลำห้วยไปนะครับ ผม Ep 2 นะครับผมวันนี้ก็ไม่ได้อะไรสักอย่างนะครับ ก็รอติดตามกันนะครับใน อี พี ต่อไป อี พี สาม นะครับผมวันนี้ขอตัวลาแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ